นายสิตางศุ์บัวทองหรือแม่สิตางศุ์นักแสดงชื่อดังพร้อมทนายความนำพยานหลักฐานเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.นิมิตรใหม่เพื่อให้ดำเนินคดีกับแก๊งมิจฉาชีพหลอกปล่อยกู้เงินออนไลน์แต่เมื่อตกลงกันแล้วไม่ส่งเงินกู้ให้และยังให้ผู้กู้โอนเงินไปเป็นค่าดำเนินการก่อนโดยพฤติกรรมดังกล่าวเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนและข่มขู่ให้กลัว นายสิตางศุ์เปิดเผยว่าหลังจากที่เห็นข่าวสื่อมวลชนตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เริ่มหาข้อมูลการหลอกลวงตามอินเทอร์เน็ตจนกระทั่งวันหนึ่งก็มีโพสต์โฆษณาปล่อยเงินกู้ด่วนดอกเบี้ยต่ำของบริษัทแห่งหนึ่งปรากฏขึ้นมาในหน้าฟีดของ Facebook ตนเองจึงลองกดเข้าไปตามลิงก์ที่ปรากฏ จนไปเชื่อมโยงเข้ากับบัญชีไลน์ของบริษัทดังกล่าวทางบริษัทอ้างว่าเป็นบริษัทที่มีตัวตนอยู่จริงและเปิดอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยมีสำนักงานตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการสามารถตรวจสอบการจดทะเบียนได้จากแบงก์ชาติโดยจะให้แม่สิตางศุ์กู้เงินดอกเบี้ย 3% นาน 60 เดือนและให้แม่สิตางศุ์ส่งข้อมูลส่วนตัวบัญชีธนาคารบัตรประชาชนพร้อมรูปที่ถ่ายคู่กับบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวบุคคลไม่นานก็จะอนุมัติวงเงิน 500,000 บาทแต่เมื่อถึงวันที่เงินจะเข้าบัญชีบริษัทก็แจ้งว่าเลขที่บัญชีธนาคารของแม่สิตางศุ์นั้นมีตัวเลขผิด 2 ตัวท้ายซึ่งแม่สิตางศุ์ก็ยืนยันว่าเลขบัญชีธนาคารถูกต้องแน่นอนเนื่องจากใช้ทำธุรกิจซื้อขายซิมการ์ดโทรศัพท์ต้องเป็นอีกฝ่ายที่เป็นคนไปแก้เลขบัญชีให้ผิดแน่นอนจากนั้นบริษัทก็อ้างว่าระบบถูกล็อกจากการใส่เลขบัญชีผิดเพราะมองว่าเป็นการเข้าข่ายทุจริตฟอกเงินผิดกฎหมายอาญาดังนั้นหากไม่อยากถูกดำเนินคดีจะต้องโอนเงินเข้าบัญชีของทางบริษัทเพื่อยืนยันตัวตนเป็นเงิน 59,000 บาท แล้วเมื่อยืนยันตัวตนเสร็จภายใน 10 นาทีจะคืนเงินให้พร้อมกับเงินที่กู้ได้แต่หากไม่โอนก็จะดำเนินคดีแน่นอนขณะเดียวกันบัญชีที่ทางบริษัทให้ตนโอนไปก็เป็นบัญชีส่วนบุคคลไม่ใช่ในนามบริษัทแต่อย่างใดแม่สิตางศุ์จึงไม่ยอมโอนเงินให้เพราะมองว่าไม่ปกติแต่ตัดสินใจมาแจ้งความเพื่อปกป้องตัวเองและให้ตำรวจดำเนินการจับกลุ่มขบวนการนี้ไม่ให้ไปหลอกใครอีกด้านนายเกรียงไกรพินทุสรศรีทนายความระบุว่ากรณีดังกล่าวจำเป็นจะต้องเข้าแจ้งความเพราะการที่แม่สิตางศุ์ส่งเอกสารหลักฐานข้อมูลส่วนบุคคลและบัตรประชาชนต่างๆไปให้บริษัทดังกล่าวอาจถูกนำไปใช้ในสัญญากู้เงินแล้ว หรือตกเป็นลูกหนี้เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้เงินดังนั้นจึงต้องมาแจ้งความไว้โดยแจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนและข่มขู่ทำให้หวาดกลัวรวมถึงขอให้ตำรวจตรวจสอบว่าบริษัทแห่งนี้มีที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการจริงหรือไม่ใครเป็นประธานและกรรมการบริษัทรวมถึงทราบว่ามีชื่อทนายความคนหนึ่งเป็นที่ปรึกษาบริษัทด้วยดังนั้นหากเป็นทนายจริงก็จะผิดมัญญาตทนายความด้วย